มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มยำปลาดุกนะครับ พอดีได้ปลาดุกมาตั้งแต่ตลาด ตอนแรกนะครับใส่พริกเข้าไป ใส่ข่าเข้าไป ใส่พริกผงน้ำ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ แล้วก็ตำพริกก่อนนะครับตำกระเทียมพร้อม ตำพอละเอียดพอหมาดๆนะครับ พอแตกๆนี่แหละ พอตำเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อนะครับ เอาลงใส่หม้อเลย เริ่มปรุงครับบัดนี้ ปลาแดกขาดบ่ได้เด้ ปลาแดกแซ่บ ใส่ปลาแดกเข้าไป ปลาร้า น้ำปลา ใส่เข้าไป นะครับ ใส่ปลาร้าแล้วใส่ผงแซ่บนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็หอมหัวแดงนะครับตามด้วยหอมหัวแดงใส่ลงไป หอมหัวแดงซ้ำให้มีรสออกหวานจักหน่อยหอมหวาน หวานแบบหัวหอมนะครับ แล้วก็ใส่ซอสลงไปนิดหน่อย นะครับเนาะเพราะมันนิดหน่อยแล้วมันเหมือด <laughs> เอาใส่น้ำลงไป น้ำจัก หนึ่งส่วนสี่นะครับ ของหม้อ หนึ่งครึ่งส่วนสี่เอา แล้วก็ข้างหม้อเลยครับ ข้างหม้อเปิดแก๊ส ให้หม้อร้อนก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมผักนะครับ เตรียมผักไว้อันนี้คือผักผักผงชูรสนะครับ ใส่เลย ผักผงชูรสใส่ลงไป ใบมะขามอ่อนใส่ลงไป นะครับ คุณอุ้ย เป็นตาแซ่บ เรียบร้อยเอาปลาดุกมานะครับได้ปลาดุกมาเรียบร้อย อ่ารอให้น้ำเดือดแล้วในช่วงนี้นะครับเฮาสิล้างข้าวปลาดุกโดยการเอาเกลือ โรยที่ปลาดุกนะครับเนาะ โรยลงไปเลยเพื่อบ่ให้ปลาดุกข้าวนะครับแล้วก็น้ำไปล้างนะครับ น้ำไปล้างหน้าน้ำขยำขยำสักหน่อย แล้วก็เทน้ำทิม เอาจักสองสามน้ำนะครับเนาะ ล้างอีก จักสองสามน้ำ เทน้ำทิมนะครับ เรียบร้อยอ่าต้มยำปลาดุกเนี่ยเขามีไข่นำเด้ไข่ปลานะครับซื้อไข่ปลามาพร้อม เออมันตั้งที่เพิ่มความรสชาติเข้าไปอีก อ่า ก็มีปลาดุกแล้วก็ไข่ปลานะครับเนาะ เอาไว้ก่อนเบิ้งหม้อกันครับว่าหม้อน่ะน้ำเดือดไป โอ้เริ่มได้ที่แล้วครับเริ่มได้ที่แล้ว ขั้นแรกก็เอาปลาลงครับบัดนี้ เอาปลาลง ปลาดุกนี่ตัดเป็นสองท่อนนะครับ ตัดเป็นท่อนใหญ่ๆไปเลย สามตัวโล่ครับ ใส่ปลาดุกลงในหม้อในขณะที่น้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ปลาลงไป นะครับ สงสัยเป็นไข่ปลานิ่นปลาตะเพียนไปลักษณะครับ ที่เขาเพิ่นขาย แม่ค้าขายปลาก็เลยซื้อมามาพร้อม เรียบร้อยนะครับคนหม้อนิดน้อยนะครับเนาะแต่ก็ปิดหม้อไว้แล้วก็เบิ้งนะครับเนาะในช่วงนี้ก็ใส่ใส่อีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศนะครับเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติลงไปอีกแล้วก็เพิ่มสีสัน ให้มันน่า กิน นะครับในช่วงนี้ก็เอาหอมหั่นหอมไว้นะครับเด็ดหอมไว้เลย อ่าหอมแล้วก็มี ผักอีตูเล่านะครับ มีผักอีตูเล่า ต้มต้มปลาดุกนี่เข้ากันเท่านี้กับผักผักอีตูเล่าเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปนะครับใส่ พอใส่แล้วก็เบิ้งบาดนี่ อุ้ยเบิ้งน้ำเลยครับ เหลืองอุ้ยหุย เนื้อปลาดุกกำลังดีนะครับเนาะ
อุ้ย บู๊ยเบิ่งน้ำดู
เนื้อปลาดุกกำลังดีเบิ้งนะครับเบิ้งเด้ออุ้ย
ต้มปลาดุก
แซ่บอีดีนะครับนี่
ต้มปลาดุก
ผมซีมเบิ้งแล้วซีมน้ำเบิ้งแล้วว่าแซ่บ
บู๊ย
เออมีไข่ปลา
สูตรพี่ปอบบอก
มีเนื้อปลาดุกกำลังสุกพอด
โอ้
ี
ย
พอดี เบิ้งดูครับเบิ้งดู
มีไข่พร้อมเนี่ยพุ่น
โอ้ย